สวัสดีครับพี่น้องครับอีสานสำมะปี๋มะลำมะลอยครับมื้อนี้มานั่งอยู่ข้างอ่าไฮนาครับอยู่ข้างกระแทนาครับอยู่แก่ไฮนานี่ครับผมพี่น้องจะพาพี่น้องมาเก็บสมุนไพรนี่ครับอยู่ในมือผมนี่ล่ะสืบเนื่องจากช่วงก่อนหน้านั้นครับเทศกาลตรุษจีนเสาร์อาทิตย์ ผมได้มาเก็บสมุนไพรตัวนี้ครับ ไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือครับที่เพิ่นมีเชื้อสายจีนครับพี่น้อง กาสมุนไพรตัวนี้ กาสิมีสรรพคุณดีครับ ในการบำรุงไตครับบำรุงกำลังแก้หอนในครับพี่น้องรวมไปถึง ใส่แก้ไอครับเสมหะครับแก้ไขได้น้ำครับรวมไปถึงแก้ปวดคอปวดกระดูกครับพี่น้อง กา ยังเป็นส่วนผสมครับในขนมมงคลครับขนมที่เพิ่นใส่ไหวในช่วงเทศกาลตรุษจีนครับผม ก็คือเอาน้ำไปผสมเห็ดขนมเทียนครับ ใส่เส้นใส่หวายครับในช่วงตรุษจีนร่วมกันกับขนม ขนมที่เป็นขนมโบราณครับของคนไทยเชื้อสายจีนครับผมนั่นคือขนมมันฉื่อคักก๊วยครับพี่น้องเป็น <laughs> ภาษาจีนแต้จิ๋วครับ <laughs> อันนี้แหละครับต้นนี้เพิ่นฮ้องว่าต้น ต้นชิวคักครับหรือว่าต้นฉื่อคักครับพี่น้อง แต่อันภาษาไทยเพิ่นสิฮ้องว่าต้นหญ้านางนวลครับผมต้นมันที่เป็นจังซี่ครับ เดี๋ยวผมสิพาเบิ่งชัดๆตอนเก็บครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิมาเก็บสมุนไพรตัวนี้กันครับเอาไปตากแห้งครับแถวเยาวราชนี่เพิ่นขายแพงนะครับ ต้นหญ้าอันนางนวลหรือว่าต้นฉื่อคักหรือต้นชิวคักนี่ครับพี่น้องปลามื้อนี้เดี๋ยวผมจะพาเก็บครับเดี๋ยวผมสิเก็บใส่ นี่แหละครับ <laughs> เก็บใส่ถุงนี่แหละครับแล้วเอาไปตากให้แห้งครับพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวเราลงมือกันครับ ผมพาเบิ่งต้นมันชัดๆครับพี่น้อง ต้นมันจะเป็นจังซี่ครับ เห็นบ่ครับ หลายเลยพี่น้องแถวนี้ อยู่ไฮหน้านี่ครับ นี่ครับ ต้นหญ้านางนวลหรือต้นฉื่อคักครับพี่น้อง หรือว่าต้นชิวคักครับที่เห็นเขียวๆนี่แหละครับ กามันจะชอบ เกิดในดินที่เป็นดินถ้ำๆครับพี่น้อง เอามันจะ เกิดหลังจากที่เขาเก็บเกี่ยวเขาแล้วครับช่วงฤดูหนาวครับอากาศหนาวๆมันก็จะเกิดขึ้นมาครับพี่น้อง ชอบอากาศหนาวๆเย็นๆแน่จักหน่อยครับผม เขียวๆนี่ทั้งหมดละครับนี่ เดี๋ยวผมจะพาเบิ่งชัดๆครับ ต้นไม้ก็จะเป็นจังซี่ครับ แล้วก็สิมีดอกครับ ครับ ดอก ดอกเนี้ยมันบาน เนี้ยมันบานมันก็สิเป็นขนๆพี่น้องเป็นขนๆแล้วก็สิปลิวกระจายไปครับ นี่ดอกมันครับ นี่แหละครับต้นฉื่อคักหรือต้นชิวคักครับ หรือภาษาไทยเรียกว่าต้นหญ้า นางนวลครับผม เป็นยาสมุนไพรอย่างหนึ่งครับ ใบมันก็จะเป็นขนๆครับพี่น้องเห็นไหมครับเป็นขนๆไม่เส้นขาวๆเอากระสิเด็ดเอายอดมันครับ นี่แหละครับมันเป็นอย่างนี้ครับ นี่มีหลายเด้พี่น้องมัน มันกับบ่ได้ออกทุกไฮนะครับมันสิบ่ได้มีทุกไฮนะครับ มันสิมักมองดินท่ำๆครับพี่น้อง ดินท่ำๆดินปนทรายเนี่ยมันก็จะบ่บ่บ่เกิดครับ นี่ทั้งหมดนี่ไปทั้งหมดนี่แหละครับ กะ ถ้าดินดีมันก็สิสูงครับมันสูงได้ถึง อัน ยี่สิบสามสิบเซนหมดเลยพี่น้อง นั่นครับ ทั้งหมดเลย ผมก็สิคอยเด็ดเอาครับ เด็ดเอาแล้วเอาไปตากแห้งครับพี่น้อง สรรพคุณดีครับ โอ้ได้การได้การครับพี่น้องครับมีแต่ต้นงามๆครับ วันนี้จะพาเก็บครับผม ต้นฉื่อคัก หรือว่าต้นชิวคักครับภาษาไทยห้องว่าต้นหญ้า นางนวลครับผม โอ้จะเอาให้เต็ม จะเอาให้เต็มนี่แหละครับ <laughs> สิเต็มบ่บุพี่น้อง มาเดี๋ยวเรามาเก็บกันครับพี่น้องเดี๋ยวสวยครับ นี่ครับ เด็ดเอาของทีครับ เด็ดเอา เด็ดเอาแบบนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ เด็ดเอาแต่ยอดมันครับ เอาสิเด็ดเอาแต่ยอดมันโอ้หลายครับพี่น้อง งามอีกต่างหากครับ มื้อนี้ สิเก็บไปตากครับ เก็บไปตาก เอาตากไว้ ให้มันแห้งๆแล้วแพ็คใส่ถุงครับพี่น้อง ถ้าเขาไปซื้อนี่แถวเยาวราชเพิ่นขายโอ้ยโลละหกเจ็ดร้อยแล้วครับผม นี่ครับ มีแต่ต้นงามๆครับ ต้นยาวเลยครับเบิ้งเนี่ยครับ คุณครับ บ่แม่น ต้นสันๆนะครับ คุณครับฝ่ามือหนึ่งครับพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเก็บกันครับ ได้การครับพอดีว่าช่วงก่อนตรุษจีนอาทิตย์ก่อน ผมก็มาเก็บเทื่อนึงแล้วล่ะครับ นี่เด็ดเอาครับผม ได้การครับพี่น้อง เด็ดเอานี่ครับได้หลายแล้วครับ แล้วเอาไปตากแห้งครับพี่น้อง มีแต่ต้นงามๆครับ มีแต่ต้นงามๆได้การครับพี่น้อง โอ้ ปีก้อนนี่ ผมกะ มาเก็บเอาอยู่ครับแต่ผมไม่ได้เก็บไปหลายครับ เดี๋ยวปีนี้ สิเก็บเอาให้หมดครับ แล้วก็เอาไปตากแดด ไว้มันแห้งๆแพ็กใส่ถุงไว้ครับพี่น้อง นี่ครับโอ้ได้การครับได้การพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ครับอีสานสำมะปีมาล่ำมาลอย พาพี่น้องมาทำความรู้จักกับ อัน สมุนไพรจีนครับผม <laughs> ครับ สมุนไพรจีนสรรพคุณดีครับ ทั้งเอาไปเฮ็ดเป็นขนม ไหว้ ได้น้ำครับขนมบ่อันถ้า อีสานลาวบ้านเฮานี่ก็ <laughs> บ่อยากเอาไปเฮ็ดขนมไหว้ก็เอาไปเฮ็ดขนมขนมเทียนนั่นแหละครับขนมเทียนก็คือขนมที่อันที่เป็นรูปสามเหลี่ยมนั่นครับขนมหมกเข้าน่ะพี่น้องก็ให้มันมีรสชาติดีขึ้นกันครับ <laughs> ได้การให้กันครับพี่น้อง โอ้หลายเลยพี่น้อง แม่นทั้งเหมือนละครับนี่ <laughs> เด็ดเอาครับ ครับ เด็ดเราแล้วจะเอาไปตากพี่น้องเลย เอาไปตากเฮ็ดยาครับ แต่มันเป็นสมุนไพรเป็นยาจีนอย่างดีแล้วพี่น้อง อย่างที่ว่านั่นแหละครับ สรรพคุณไง อัน เน้นย้ำอีกที่หนึ่งครับ <laughs> ก็แก้ อันปวดข้อปวดกระดูกครับ แก้ไอครับเสมหะครับ แก้ตกขาวได้น้ำครับ ทั้งบำรุงไตครับบำรุงไตบำรุงกำลังครับพี่น้องแก้ห้อนได้ครับ เอาเอาไปตากให้แห้ง เอาไปตากให้แห้งแล้ว เอาเอาไปชงเป็นชาดื่มก็ได้ครับเอาไปใส่น้ำร้อน ชงกินก็ได้ครับผม ได้การครับ มื้อนี้ครับอีสานสำมะปีมาล่ำมาลอย ป้าพี่น้อง มาเก็บต้น หญ้านางนวลครับผม หรือว่าต้น อันฉื่อคักครับ หรือว่าต้นอันสำเนียงอย่างเรื่องหนึ่งเพิ่นก็ว่าต้นชิวคักครับพี่น้อง <laughs> มันเป็นสำเนียงแต่จิ๋วครับผมก็บ่ฮู้นะว่าผมออกเสียงถูกบ่ครับพี่น้อง ถ้า พี่น้องเห็นอยู่หน้าเจ้าของ ก็เก็บไว้ก็ได้ครับ เก็บไว้ เนี่ยครับต้นมันก็เป็นจังที่อย่างที่ผมทายให้เบิ้งนั่นแหละครับ ก็ไปเก็บแล้วก็เอามาตากแดดไว้ครับพี่น้อง ยาดีครับ ราคาสูงน้ำครับ แถว ทั้งสุรินทร์ทั้งบุรีรัมย์ทั้งนั้นครับ เพิ่นเก็บไปขายได้พี่น้องเพิ่นเก็บไปขายเพิ่นเอามาตากแดดแล้วก็ มีพ่อค้าไปรับซื้อครับ แต่ผมโมโหว่า อัน ทั้งสารคามนี่ มีคนรับซื้อบ่พี่น้อง แต่ขนาดที่มีอยู่ล่ะครับแต่ผมก็บ่ได้เก็บไปขายดอกพี่น้องปีก่อนผมเก็บผมก็ เก็บไปชง เป็นชากินซื้อครับ ปีก่อนรู้สึกว่ามันสิเกิดบ่หลายพี่น้อง โอ้ได้การครับนี่ครับ ยางหลายยางงามเลยครับพี่น้อง <laughs> เก็บเอาบ่เหมิดพุ่นละครับ เก็บจนข้านเก็บพุ่นละครับมื้อนี้ <laughs> ค่อยๆเก็บเอาครับ ค่อยเด็ดเอา มันจัง บ่ต้องไปอัน บ่บ่ถอนเอาอย่างนี้ได้พี่น้องเพราะว่าถอนไปเฮาก็ต้องไป เด็ด หากมันออกคือเก่าครับหมองดินนะ เดี๋ยวผมสิเด็ดเอา แต่มันงามๆไปเลยครับไปเฮากะ ไปตาก ไปล่างแล้วก็ตากครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บสมุนไพรก่อนนะครับพี่น้อง <laughs> ขออนุญาตเก็บสมุนไพรก่อน ได้หลายมาประมาณหนึ่งแหละครับพี่น้อง แดด <laughs> แดดก็สวยแล้วครับ มื้อนี้ครับ อีสานสมปีมาลำมาลอยครับพาพี่น้องมารู้จักกับสมุนไพร ต้น หญ้านางนวลครับหรือว่าต้นชิวคัก หรือว่าต้นฉื่อคักครับพี่น้องเดี๋ยวผมขออนุญาต เก็บสมุนไพรก่อนครับเดี๋ยวขออนุญาตเก็บ ต้นหญ้านางนวลก่อนพี่น้องเดี๋ยวสวยแล้วแดดสิแห้งครับ <laughs> เดี๋ยวสิฮ้อนแดดครับมื้อนี้อีสานสมปีมาลำมาลอยครับ กะ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆครับเดี๋ยวผมสิเก็บ อัน ยาให้มันได้เต็มมื้อนี้แหละครับพี่น้องมื้อนี้ลาไปก่อนครับผมขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ เอาเก็บบัดนี้ <laughs>